แจกไปยัง
กีฬากำลังจะ check sound นะครับพี่น้อง
ไม่แจกบอก
เอาพ่อแหลม
ย่าน
หมากระเป๋าไปยังอยู่หันมาดิเซ่
<laughs>
มึงอะไร
คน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 
ฟังจากผลงานเพลงของอีหลาน้อย
เอาฉันขออนุญาต check sound ก่อนก็แล้วกันค่ะ
ก่อนที่
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางไลฟ์สดก็แล้วกันเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีผู้อยู่นี่น้ำแดง
สวัสดีค่ะ
อย่าว่าดีหรอกกูจิใคร กูจิใครวะ ไม่เอา
เอาละ
เกิบชีพเก่าๆกางเกงขาดเขาเสื้อแถมน้ำปุย หน้าหมอกปุยลุยออกทางผู้ให้ผู้ฝ่ายบ้านบ้า
อ่า
น เป็นบุญใจคักที่อายมาทักอยากหูจักการเอา อายเอ๋ยหัวใจน้องมัน หูโตฟังฉันบ่พอ เว้าก็เว้าลออายคนผู้หลอไผเห็นกะมัก ฟ้าเฮ็ดบาปคักเขียนให้ความหักไก่ขากระดอ เศร้าคำเลี้ยงงัวเฮ็ดสวนเฮ็ดหัวปันพอยอ บ่เป็นตายคือต่อบ่อยากหักอายลง ย่านอายอายคนสั่งมาลงสนแนมกา เป็นหง หักกันไทบ้านก็คงบ่พื้นปงปงว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกียงปุยลุยมือบ่แปะตมเป็นแฟนอายคงเหมาะสมว่าน้องผู้นี้เลือกเอาสาย น้องก็จังเห็นบ่พอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ฟ้าขีดมาแล้วให้เป็นผู้สาวเฝ้านาเฝ้าให้บ่ได้กินดอกลาบไก่พอหากินได้ แต่พักกระเดาคมคม
เกิดชีพเก่าๆ เสียงแหบก็แหบของลูกสนิทหรือว่าใส่ได้อยู่ นี่มาเอาเงินติดเข้าแหบได้ลูก
ย่านอายอายคนสมาลองสนแนมตาเป็นหงหากันไทบ้านก็คงบ่ถึงต้องตกว่าน้องบ่สม
จำไปได้นะเขา
ผู้สาวงามงามแก้มเพียงปุยลุยมือบ่แปะตมเป็นแฟนอายคงเหมาะสมกว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสาย น้องก็ใจเย็นบ่พอสิเป็นแฟนให้ได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ฟ้าที่ฟ้าแล้วให้เป็นผู้สาวเฝ้านาเฝ้าให้บ่ได้กินดอกลาบไก่พอหากินได้ แต่พักกะเดาเป็นผม น้องนี้มีแค่หัวใจและเขาสาย น้องบ่สม อายดอกขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งงานเพลง อันตลกกับสแต็กก๋วยเตี๋ยวเป็นดูเด้อ
หักเจ้าของในเด้ออายค่ะอาจารย์เพลงหนึ่ง
ให้มันน้ำแน่ตลกนั่นน่ะ
ฮะ
เงิน โอ
ขอบคุณ FC ครับขอบคุณ FC ที่ให้การต้อนรับกับน้องอุ๋งอิงเรา
้ ยขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณ บางคนก็ฝากทำบุญเพราะว่าปีนี้แม่หน่อยกับพระเอกว่าเสียบุญกฐิน
อ๋อ
เพิ่นก็ฝากเป็นซองมานำ
เออเออ
ผู้ขาก็ขออนุโมทนาสาธุการนำเด้อ
เออ
สูทะ
สาธุ
โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ยเนาะ
ก็คือได้ยินข่าวว่าไปเป็นมหามา
เอาเป็นมหาปรริญญาสาม
ปา
มันบอแมน
ด
ที่แรกก็เจ้าว่าจะเขียนมาหานั่นแหละก็เจ้าสับตัวหนังสือผิด
วางไหนมานี่
ธรรมดาหม้อมาสิอยู่กลาง
เออ
เออ
อ้าวไว้อะไรให้มุกพ่อใหญ่หลอดด้วย
มา
บอกมึงเอ้ยกันว่าเป็น
โอ้ยคิดว่าออก
อ่ะมาอาจารย์ปล่อยมา
ตับตัวเนาะ
ตอนนี้นักแสดงหลังเวทีพร้อมแล้วนะครับ
เดี๋ยวนี้ ฮะ
ฮะ
ไม่ยัง
เอาสิให้ลูกสาวร้อง
พอแหลมว่านี่ให้คอยสอนเนี่ย
เอาบ่เคยสอกันยังเทียติเดียว
เอาบอเขาจะว่าไปล้ำซ้ายไปบ้านไหนเมียไหนเขาเจ้าก็ว่าแต่เจ้าคือลิงคือลิงคนที่ว่าเจ้ายกตัวว่าปีนี้เจ้าบ่คือจักเม็ดเอาพอเนาะ
คืออย่าง
คือสนี
แล้วเตะบ่สูงหรอกเลย
เตะแน่บ่ได้ปวดเอว
ยืนไว้อะไรแก่มุกเยเวอร์ด้วย
อ้าว
อ่ะฮักเจ้าของมา
ขอบคุณ FC นะครับที่ให้การต้อนรับกับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนๆจากไกลจากไกล
โอ้ยแต่เก่าออกมามันได้เป็น 500 600แล้วนี่ พอท่านได้จักบาทดูแม่นี่แม่ จกกระจกเถอะ